นายปรัชญาอุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์แถลงผลการดำเนินงานของคณะผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบจังหวัดกาฬสินธุ์และสำนักงานปปช.จังหวัดกาฬสินธุ์ไตรมาสที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยว่าที่ร้อยตรีสมบูรณ์หัสดมผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าในส่วนของผลการดำเนินงานภารกิจด้านการปราบปรามการทุจริตมีเรื่องตรวจสอบเบื้องต้นจำนวนหนึ่งร้อยหกเรื่องดำเนินการแล้วเสร็จจำนวนสิบห้าเรื่องคงเหลือเรื่องตรวจสอบเบื้องต้นที่อยู่ระหว่างการดำเนินการจำนวนเก้าสิบเอ็ดเรื่อง ขณะที่เรื่องไต่สวนในความรับผิดชอบจำนวนสี่สิบสามเรื่องดำเนินการแล้วเสร็จจำนวนแปดเรื่อง และคงเหลือเรื่องไต่สวนที่อยู่ระหว่างการดำเนินการจำนวนสามสิบห้าเรื่อง โดยเรื่องที่คณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิดอดีตนายกเทศมนตรีตำบลแห่งหนึ่งในอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ปฏิบัติการฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อยหรือสวัสดิภาพของประชาชนและเลยไม่ปฏิบัติตามหรือปฏิบัติตามไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่หรือมีความประพฤติในทางที่จะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียแก่ศักดิ์ตำแหน่งหรือแก่เทศบาลหรือแก่ราชการตามพรบเทศบาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และมีมูลความผิดทางอาญาฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าและมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดและศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสี่ได้มีคำพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามฟ้องจริงมีโทษจำคุกห้าปีและปรับ สี่พัน บาท จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษลดให้กึ่งหนึ่งคงจำคุกสองปีหกเดือนและปรับจำนวนเงิน สองพัน บาท ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน บรรยากาศการเคลื่อนไหวทางการเมืองในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสหลังจากกกต.ประกาศกำหนดวันเลือกตั้งวันรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรออกมาอย่างเป็นทางการ โดยกำหนดให้วันที่สามเมษายนถึงวันที่เจ็ดเมษายนนี้เป็นวันรับสมัครการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและวันที่สิบสี่พฤษภาคมเป็นวันเลือกตั้งโดยล่าสุดวานนี้พรรคภูมิใจไทยมีการจัดการประชุมสมาชิกพรรคเพื่อรับฟังความคิดเห็นการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสหรือ Primary Vote เพื่อสรรหาผู้มีคุณสมบัติที่จะลงรับสมัครการเลือกตั้งเป็นสสแบบแบ่งเขตทั้งห้าเขตในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสโดยที่การประชุมสรรหาได้ครบทั้งห้าเขตเลือกตั้งประกอบไปด้วยเขตเลือกตั้งที่หนึ่งว่าที่ผู้สมัครคือนายลุตฟีหายีอีแต่เขตเลือกตั้งที่สองนายราชวัฒน์เด่นตุลาการเขตเลือกตั้งที่สามนาวาโทสุกรีศิริกานนท์เขตเลือกตั้งที่สี่คือนายซาการิยาไซอิและเขตเลือกตั้งที่ห้านายสุกรีมะเต็ง ซึ่งบรรยากาศในวันนี้มีว่าที่ผู้สมัครและทีมงานและสมาชิกผู้สนับสนุนพรรคภูมิใจไทยเดินทางเข้ามาร่วมประชุมกันอย่างคึกคักทางด้านนายนักจามูดีนอูมาสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยเปิดเผยว่า พรรคภูมิใจไทยมีความพร้อมที่จะสู้ศึกเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้อย่างแน่นอนโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสมีความเชื่อว่าทุกๆนโยบายของพรรคภูมิใจไทยที่ประกาศอะไรไปแล้วทำจริงตามนโยบายของพรรคที่ว่าพูดแล้วทำถึงแม้ว่าพรรคภูมิใจไทยจะโดนกระแสโจมตีก็ถือว่าเป็นเกมทางการเมืองซึ่งพร้อมจะสู้เพราะมั่นใจนโยบายของพรรคภูมิใจไทย หนูอาริซายะยุริรายงาน นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องผู้แทนสมาคมองค์กรภาคเอกชนวิสาหกิจชุมชน ร่วมโครงการผู้ว่าราชการจังหวัดพบสถานประกอบการตามนโยบายอุตสาหกรรมดีอยู่คู่กับชุมชนอย่างยั่งยืนที่บริเวณบริษัทเงินฟรีมิลจำกัดตำบลปากน้ำแหลมสิงห์อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีตามนโยบายของดรณัฐพลรังสิตพลปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมที่ได้มอบหมายให้หน่วยงานส่วนกลางและส่วนภูมิภาคขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยนสู่อุตสาหกรรมวิถีใหม่ผ่านสี่มิติ ได้แก่ความสำเร็จทางธุรกิจการดูแลชุมชนโดยรอบโรงงานการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมและการกระจายรายได้กับประชาชนโดยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้มีโอกาสนำหน่วยราชการลงพื้นที่พบผู้บริหารบริษัทเป็นเงินฟีดมิลจำกัดซึ่งเป็นโรงงานที่มีการประกอบกิจการที่น่าสนใจมีการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมสอดคล้องกับนโยบาย บี ซี จี มาใช้ในระบบกระบวนการผลิตยกระดับศักยภาพการผลิตการแปรรูปที่มีมูลค่าสูงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สอดคล้องประเด็นการพัฒนาจังหวัดจันทบุรีให้สามารถขยายธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง จรัญ บรรยงเสนารายงาน ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาใช้พื้นที่ดาดฟ้าปลูกผักปลอดสารพิษไว้รับประทานที่เหลือก็นำส่งขายเป็นตัวอย่างให้กับชาวบ้านในชุมชนให้ใช้พื้นที่ว่างของบ้านปลูกผักปลอดสารพิษ โดยที่บ้านของนางอารีแซ่หลีเลขที่ สองศูนย์ห้าทับสาม ถนนรัตนกิจอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ได้ใช้พื้นที่รอบบ้านและดาดฟ้าชั้นสามเป็นพื้นที่ปลูกผักสวนครัวหลายชนิดทั้งกะหล่ำมะเขือเทศผักกาดผักโขมจีนและต้นหม่อนรวมทั้งผักเคลปลอดสารพิษไว้รับประทานเองและที่เหลือยังนำส่งขายจนกลายเป็นพื้นที่ตัวอย่างในการปลูกผักให้กับชาวบ้านอีกได้หลายครอบครัวในชุมชนรัตนกิจซึ่งก็หันมาปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษบริเวณบ้านตัวเองทั้งเอาไว้รับประทานเองและส่งขายสร้างรายได้เสริม โดยนางอาลีแซ่หลีบอกว่าตนเป็นประธานชุมชนรัตนกิจอาชีพหลักทำสวนยางพาราสวนผลไม้ส่วนเวลาว่างนั้นก็หันมาปลูกผักบนดาดฟ้าโดยได้ไปเข้ารับการอบรมการใช้ปุ๋ยหมักเมื่อได้ความรู้มาแล้วก็นำมาบอกชาวบ้านในชุมชนที่มาขอคำแนะนำในการปลูกผักทำให้ชาวบ้านในชุมชนมีความรู้ตนเองก็ไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับชาวบ้านในชุมชนตั้งแต่การเริ่มปลูก ตอนนี้หลายครอบครัวหันมาปลูกผักปลอดสารพิษกันมากขึ้น ซึ่งหวังว่าในอนาคตคนในชุมชนรัตนกิจจะเป็นชุมชนที่ปลูกผักปลอดสารพิษกันทั้งชุมชนเป็นไปตามแนวคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่พระราชทานมานานกว่าสามสิบปีและแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่มีการใช้พื้นที่ว่างบนดาดฟ้ามาทำสวนผัก เจษฎาสิริโยไทยรายงาน นายรวยชัยกิติพรหมวงศ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพังงา รายงานจากการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด นครสวรรค์เกมว่าผลการแข่งขันของทัพนักกีฬาเยาวชนของจังหวัดพังงาล่าสุดน้องเพชรหรือนายสุรสิทธิ์ทองแดงนักกีฬาว่ายน้ำสามารถคว้าเหรียญทองมาเพิ่มได้อีกหนึ่งเหรียญจากประเภทเดี่ยวผสม สองร้อย เมตรชายหลังจากที่ได้เหรียญทองประเภทผีเสื้อ สองร้อย เมตรชายและได้หนึ่งเหรียญเงินจากประเภทฟรีสไตล์ สองร้อย เมตรชาย ขณะที่นักกีฬาเปตองหญิงคว้ามาได้อีกหนึ่งเหรียญทองแดงทำให้ขณะนี้จังหวัดพังงามียอดรวม สอง เหรียญทอง หนึ่งเหรียญเงินและหนึ่งเหรียญทองแดงรั้งอยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบแปด ของการแข่งขันสำหรับน้องเพชรนายสุรสิทธิ์ทองแดงนักกีฬาว่ายน้ำของจังหวัดพังงานั้นเป็นนักเรียนชั้นม ห้า จากโรงเรียนสตรีพังงาที่ทางครอบครัวได้ตั้งใจสนับสนุนและทุ่มเทให้เป็นนักกีฬาว่ายน้ำมาตั้งแต่เด็กจนสามารถทำผลงานสร้างชื่อเสียงมาได้อย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดได้ติดทีมชาติชุดซีเกมเข้าร่วมการแข่งขันที่ประเทศกัมพูชาการแข่งขันนครสวรรค์เกมในครั้งนี้น้องเพชรลงแข่งขันรวมแปดประเภทแข่งไปแล้วสามประเภทคว้าไปแล้วสองเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินคาดว่าน่าจะมีสิทธิ์ลุ้นเหรียญทองอีกหลายเหรียญพร้อมกับลุ้นเป็นเจ้าสระและนักกีฬายอดเยี่ยมอีกด้วย ข่าวระเกตผมทองรายงาน